มาอยู่กับมานพ Channel ครับพี่น้อง น่าจะเก็บตกครับดูไป DC หกแปด จี คูโบต้าครับ ตัวนี้แปลงอุ้มแล้ว แน่เท่าแก่กุ้งครับ ดันไวครับ เท่าแก่แต่งพิเศษครับตัวนี้ ดันไวดันเร็ว บอกว่าเก็บงานเรื่อยๆครับ ดูคนขับก็รู้ครับ เสียเกมเสียเกม ยอดเลยครับคนขับครับ เสียกุ้งกับเสียเกมครับ งานเยอะครับทีมนี้ ดันดีครับดันดี ช่วงนี้ฝุ่นกระจายเลยครับ ทีมงานอื่นล้างรถหมดแล้วครับแต่ทีมงานนี้ยัง ยังเกี่ยวเรื่อยๆครับ สุดยอดเลยครับงานเยอะครับ เท่าแก่บอกว่าคันนี้ดันดีครับดันไม่มีสะดุดครับ เท่าแก่กุ้งครับ กับเท่าแก่เกม มาดูครับเก็บไปเรื่อยๆครับ น้ำไม่มีครับช่วงนี้ มันเป็นดินแห้งครับ แต่มันก็ลำบากกับตัว ตัวตัวล้อล้อหน่อยครับ อ่าไม่ค่อยไหลเท่าไหร่ครับไม่ค่อยลื่นครับ สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับนาปีครับปีนี้ กำลังเหมาะกำลังดีเลยครับดูไป ถือว่าไม่แห้งเท่าไหร่ครับข้าว ไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ครับ เสียเกมจัดให้ครับเสียเกม ฝีมือครับเกี่ยวเนียนๆสนใจปีหน้าติดต่อได้นะครับ เกี่ยวช่วงนี้ฟางกำลังสวยครับ วันนี้ลมดีครับวันนี้ลมดี อ่าตรงนี้มันเป็นที่ที่ลุ่มครับลงไม่ได้ครับตรงนี้ อ่าเลยต้องมาเก็บที่หลังเก็บหลังเขาครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ